สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาอยู่กับช่องเอมมิกา ลำเพลิน Official นะ อีหลา เบื้องหลังค่ะ เบื้องหลังรูปสวยๆของน้องโซเฟียนะคะ แอดมินสวัสดีค่ะ โอ้ย ไม่มีเสียงละ
เป็นส่งพวงค่ะ
มาสวงอีหลีเป็นหวัด วันนี้ก็ไปนั่งตากหมอมือเศร้าอีกวันนี้
ยาละบอก
ยังไม่ทันได้ไปซื้ออยู่จ้ะ
แหมไม่คิดว่าจะได้เยอะกว่านั้นเลยเนาะเอาแค่300เอง
แม่สวัสดีค่ะเอา
ตัดศูนย์ออกสวัสดีค่ะ ตัดหาออกก่อน แชทใครอ่ะ เอาแชทแม่แล้ว เอาแชทแม่พวง
ฉายาขี้ดื้อไม่ได้มาง่ายๆ
ทาเล็บ
เล็บมันตัดลบแล้วเพราะเนี่ย
เซเลบ
แล้วพี่เตะ
เกิดดีๆเขารักไปเนาะ
พี่เตะหนูมันตายแล้วอ่ะ
อะไรนะ
แต่มันหมุนแรกอ้างล่างแล้วอ่ะไม่รอดแล้ว เลยได้เปลี่ยนเกือบคุณ
แม่วันนี้เราเบาๆไหมสัก
ได้
วันนี้มีรับเชิญพี่แมนนะคะแมนมณีวันแล้วก็พี่ออฟ
เนี้ยจบแล้วไปเล่นน้ำทะเลกันต่อไหม
น่าจะไปชายหาด
อยากไปน้ำยูเดตะวันนวลนัดกับอายเพิ่นหรอกสิพาไปบาร์โฮส ไปไหม
แม่รู้จักนะ
อยากไปอยู่แต่ว่า
เลี้ยงเอง มันเลี้ยงเขาแหมมันบ่เลี้ยงใจสักกูสิไป แต่ว่ามันเป็นนอกเรื่องหรอกแต่เขาท้อนหาอยู่โรงแรมตัว
จะทำเนี่ย
แบบมันโอ้โห มันยื้อมาก มันยื้อมาก รู้ว่ายื้อ
ผู้ชายตัวอีเวนต์ บางคนมีแต่ผู้ชายตัว
ทำไงให้มันครบ8 นาที
หอนบ่ หอนบ่ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อย อีหยกหยุด ชื่อพลอยไม่ยื้อเลย ดูหัว มันห่วงแต่มัวเบิ่งหัวเอมี่ก่อน เบิ่งหัวเอมี่กาก่อน ไม่ฟูเลย
ใครแต่ว่ามือนี้เพื่อนตัดโชว์ออกเนาะช่วงหลัง
ฮะ
ตัดออกเด็
ช่วงไหนจบน้องอุ๋งอิงก็คือ ลำเรื่อง ว่า พี่น้องแป๊บนึงนะคะ
ไม่ได้อ่าน นี่ดิ เมดเล่บอดรับเชิญ
เอ้า
บอดบอด
เอ้า
บอกเขาให้เราบอก
ฉันต้องไปเข้า
เขาว่าจังได
ฉันต้องไปแต่งตัวนะนี่ ว่าเป็นหยังภาษาเป็นหน้าที่คอ อันนี้ก่อน สวัสดีพี่สาวค่ะ อันนี้ แดน แดนทีมงาน อะไรนะสะดือแดนแล้วของพี่แมน มันบอกครบ8 นาทีไหมจังไดจังสิครบ8 นาที
ฮะ เออไว้นั่นแหละบ่มีแนวเว้าแล้ว อยากนอน
<laughs> สู้ๆค่ะ บ่แล้ว ทำไงให้มันครบ8 นาที
สวัสดีครับอย่าลืมติดตามช่องดีเลอร์ประเสริฐศรีนะครับ
<laughs> โอ๊ย
กี่นาทีละ
สี่
ตายเลย
อันนี้ลิขสิทธิ์ไหมนี่ ลิขสิทธิ์ไหม มาอยู่กับน้องฮักเพลงนะคะ
ฝ่ายไปใส่มาเนี่ย
สวยมากวันนี้
ไปแน่เด้อ
แม่นม
เออ
กวาดเสาเวทีไปแล้ว ส่งน้องซึ่งน้อง ขึ้นหานค่ะ
แม่เราไปฮักแข้งกันได้ พ่อแม่แม่ไปกันเป็น ปล่อยตรงไหมลูก
อันนี้คืออะไรเนี่ย ตอนนี้น้องกำลังซ้อมเพลงนะคะ ก่อนจะขึ้นน้อง สังเกตน้องแล้วว่า สวัสดีค่ะอุ้ยแม่ ฝากช่องแน่ ช่องเอมิกาลำเพลิน Official นะคะ
พี่น้องติดตามนางให้นำเด้อค่ะ
ฝากแจ็ค ค่ะ กันตอนนี้
กดติดตามเท่าไหร่แล้วลูก
อีกประมาณ3,000 กว่าคน 10,000ค่ะ
โอเคฝากติดตามช่องเอมี่นะคะ
ก็ขอจาก 3,000 กว่าคนเนี่ยนะคะเจ้าแม่ปอ
ค่ะฝาก FC ด้วยนะคะติดตาม
ค่ะ
ที่ไหน เออใช่มันบอลมือแรกนะเขาใส่แต่ขาวแต่ก็ลงในเนียน สองมือมากคน
โอ้ถามเจ้าไป ก็อย่าลืมให้กำลังใจหรือว่ากดคอมเมนต์กดไลค์ให้ หนูหรือว่าติดตามน้องไอ้ในทางช่อง YouTube ของ นามสกุลลำเพลิน Official ทุกคนนะคะ น้องน่ารักมากวันนี้
แม่หนูเย็บตัว เย็บเลยนะเพราะเย็บ มาเกินหนึ่งมันเป็นสอง
ไอ้จังไหนจังสิครบ8 นาที พร้อมนอนแล้วทีนี้ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้ว แล้ววันนี้สูตรกับเสือก็เป็นโทษสีเดียวกัน
บ้านนี้ก็จะแบบบ้านแม่ครับก็คือว่าแบบ2,000 กว่า
ไปแล้วนะคะ
ยอดยอดจังหวัดพี่น้องครับ
เอาบอแฟนสิเป็นไห้
ครับผม
หนึ่งงานเพลงหมอลำของค่ายในเดือนลูกเลยค่ะพระ
ให้ลูกไปนั่งแม่
ครับ
เขตจังหวัดศิวดล
ขอบคุณหลายๆครับฝากไว้น้ำในกันแล้วกันครับเอาบ่แฟนสิเป็นไห้ได้พี่น้องเด้อ
จิบน้ำบ่โลก
ผู้ใดอยากเป็นแฟน
ครับ
ผู้ใดบ่ทันมี
แมน
เอาบอ
เอาบ่
แฟนสิเป็นไห้ ส่งมอบความสุขให้กับบนเวที
ขอบคุณครั
มอบ
บ
ให้กับสาวน้อยน้องใหม่ล่าสุดสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอรอยยิ้มและเสียงประเมินต้อนรับกับน้องฮักแพงระเบียบของ
หักแพงหักแพง หักแพง เสียงไหมลูกมนเสียงเสียงสุด มนเสียงเสียงสุดๆเนี่ย มนเสียงเสียงสุดๆลูก
ก็จะมาบอก เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ด้วยค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะหนูอยากลิขสิทธิ์บ๊ายบาย